Been finding ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again.
โอ้ สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ช่องสจ.แคราย Channel นะวันนี้เราจะมาซ่อมรถกันนะฮะเนื่องจากนะครับ ไอตัวปั๊มเบรกบนเนี่ยที่ผมใส่มาเนี่ย ไอตัวเนี้ย เขาเรียกว่าสวิตช์แรงดันน้ำนะตัวเนี้ยสวิตช์แรงดันน้ำมันมันเสีย
Okay.
ถ้า มันเสียทั้งสองฝั่ง รถจะสตาร์ทไม่ติด ทำไมถึงจะสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่ารถออโต้นะครับมันจะต้องกำเบรกแล้วก็สตาร์ท อ่ะเนี่ยผมเปิด ปกติเนี่ยถ้าเรากำปุ๊บ เราจะต้องสตาร์ทติดใช่ไหม
น้องบ้านประธานชุมชนอยู่ที่ไหน
ประธานชุมชนเหรอครับ น่าจะอยู่ซอยถัดไปครับ ใช่ครับเดี๋ยววนซ้ายไปเลยครับ โอเคคุณโอเคแต่เรามาคุยกันต่อเนื่องจากเนี่ย ไฟเบรกมันจะต้องเบรกติด แบบนี้
Okay.
แบบนี้แต่ฝั่งขวา ดูนะนี่มันเบรกไม่ติดเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะ สตาร์ทได้ก็คือกำเบรกซ้ายเราถึงจะสตาร์ทได้ ก็เดี๋ยววันนี้จะไปซ่อมกันร้านก็อยู่ใกล้ๆบ้านแล้วก็เดี๋ยว พาไปดูเพราะว่าร้านนี้ก็รับแต่งพวกXmax Forza แบบเต็มระบบเลยใส่ระบบเบรกหรือว่าของแต่งอะไรเงี้ยพี่เขามีหมดเลย เดี๋ยวเราไปดูกันว่าร้านเขาอยู่ตรงไหนก็อยู่เส้นสายไหม นะ โอเคครับเดี๋ยวไปกันเลยคร่าวๆก็ประมาณนี้แหละเดี๋ยวไปซ่อมเบรก ไม่มีอะไรวันนี้ง่ายๆไป
Been finding ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again.
ตอนนี้เราก็อยู่หน้าร้านพี่ชายคนหนึ่ง <laughs> สวัสดีครับพี่อันนี้ชื่อร้านอะไรครับพี่
ครับ แมนเลสซิ่งช็อปครับ
แมน Racing Shop นะครับอยู่ซอยสายไหม
ใช่ครับ
45
ใช่ครับ45/1
Okay.
ก็เมื่อกี้ผมวิ่งถ่ายคลิปแล้วก็วิ่งเข้ามาจากหมู่บ้านเลย ก็เกือบจะสุดซอยอยู่นะ
อยู่กลางๆหมู่บ้านเลยครับ
<laughs> วันนี้มีรีวิวรถร้านผม นิยามเลยว่าสุดเป็น Forza 350 ที่สุดคันหนึ่ง นะเดี๋ยวพาไปดูกัน โอเคครับเดี๋ยวนี่เราก็ให้พี่เขาซ่อมปั๊มเบรกที่เราบอกไว้ว่ามันเสียถ้ามันเสียสองข้างก็คือรถสตาร์ทไม่ติดเลย <laughs> เดี๋ยวเราพาไปดูกันดีกว่านะครับ จะสุดขนาดไหน โอ้โหเป็นไง นี่ครับ นี่เริ่มจากปั๊มบนเป็น เบอร์19โอ้โหซ้ายขวาเป็นไง เป็นตัว350เลยนะครับอันนี้รถรับมานานยังครับพี่คันนี้
ประมาณผมได้มาประมาณเกือบเกือบเดือน
เกือบเดือนแล้วโอ้โหแสดงว่าได้ล็อตแรกๆเลยนะเนี่ย
ใช่ครับ
โอ้โห ดูครับ โอลินตรงรุ่นเนี่ย ปั๊มล่างก็ โลโก้แดงนะโห ดูชุดปลดดี โอ้โห
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
เป็นไงครับ นี่ฮะแมนเลสซิ่งช็อปนะครับ อุ้ยดูงานเขา อันนี้คอท่อสกรีนเป็นชื่อร้านเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ครับ เป็นคอไทเทเนียม
ชุดนี้นี่แพงไหมครับพี่ท่อชุดนี้
ตอนนี้ผมจัดโปรอยู่12,900
พี่แมนจัดโปรอยู่ 12,900 นะครับเพื่อนๆ
ครับเข้ามาติดตั้งให้ฟรี
Okay.
ติดตั้งฟรีนะครับ 12,900 ติดตั้งฟรี
โอ้พระเจ้าจอร์จ
หล่อมาก ดูคอเขา อยู่ใครอยู่แถวสายไหมหรือว่า อยู่ไกลก็มีจัดส่งอยู่แล้วนะครับ Forza 350 อันนี้มีโครงการที่จะ ปิดเป็นคาร์บอนตอนนี้พี่เขา ส่งทำอยู่เมื่อกี้สอบถามไว้
Okay.
ซิ่งมากๆเลย เป็นปั๊มบน โอ้
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ย โปโบ สุดมากๆคันหนึ่งนะผมว่า เมื่อกี้สอบถามพี่เขาบอกว่าแต่ง คร่าวๆไปประมาณ150,000 160,000เลยพี่ประมาณนั้น 150,000 160,000รวมกับค่ารถไปอีกก็ 300,000 กว่าบาทนะครับน้องๆคันนี้ แต่ผมชอบชุดหลังมากเลยอะ ทุกคนดูดิใส่อะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลย โอ้โหดูดิ ดูดิครับ
พี่น้อยอยู่ไหมคะ ค่ะ
จะบอกว่า Xmax พี่เขาก็สุดเหมือนกันนะครับคันนี้ นี่ฮะชื่อ Man Racing Shop นะฮะเป็นร้าน ของพี่เขาทำอยู่ที่บ้านเลย
Okay.
นี่ ก็สะบัดอยู่หลังเลย โอ้โหเป็นไง หล่อจริงๆแน่น โอ้โห สวยจัด โอ้โห นี่โอ้ไฮไลท์เหมือนคันฟอร์ซ่าเลยไหม อะไรก็ไม่รู้เนี่ยสายเต็มไปหมดเลย เท่อะ
นี่ก็มาแย่แย่
หล่อมากๆเลย เรียบร้อยนะฮะ
ร้อยครับ
สุดยอดเลยแป๊บเดียวเองเพิ่แป๊บเดียวเอง <laughs> พี่เขา ได้รับบาดเจ็บนิดหน่อยนะฮะ เดี๋ยวมันจะนิ่มขึ้นมาพี่
เดี๋ยวพอเราใช้ไปมันจะระบบ ABS มันเข้าที่
เดี๋ยวมันจะแข็งขึ้นปกติใช่ไหมครับ
ใช่
ว้าว วันนี้ลูกค้าเยอะ
ก็มีช่วงเช้าเข้ามาแล้ว
ช่วงเช้าเนาะ แต่ผมเก็บรถให้นะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรจอดมันก็ได้ครับ นี่ก็
เปลี่ยนแล้วเราก็ต้องเหมือนไล่น้ำมันใหม่เลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับ เพราะเราถอดตัวสวิตช์มันออก
ถ้ามันพังสองข้างก็เสร็จเหมือนกันเลย
จบเลยสตาร์ทไม่ติดเลย
<laughs> จะต้องถีบเลยต้องถีบมาร้านเลยแหละ ผมก็เสียวๆเหมือนกันว่าไม่รู้มันจะพังวันไหนเพราะว่า ก็มีคนบอกมาอยู่แล้วครับว่ามันเป็นปั๊มจีนเนาะไออะดรีนาลินอะ
ผลิตจีน
แต่มันจะไอตัวแรงดันอะมันจะต้องเสียอยู่แล้วที่มันติดมากับของปั๊มอะ ก็ต้องแต่ว่าเบรกอะไรมันยังใช้ได้ปกตินะเบรกเขาประกันให้รั่วซึมแต่เขาไม่ได้ประกันไอตัวนี้ให้นะ ไอตัวแรงดันอ่ะ
สวิตช์แรงดัน
ใช่ แต่ถ้าเบรกมันรั่วมันซึมอ่ะเราเคลมที่ร้านได้
อันนี้ ตัวที่เปลี่ยน
นี่ครับ นี่ของเดิมมันเป็นอย่างนี้ โอเคครับก็มีเท่านี้แหละคลิปวันนี้ ครับก็ขอบคุณพี่แมนมากครับ
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ใครสนใจเนาะเดี๋ยว ผมขึ้นเพจร้านให้ก็อยู่เส้นสายไหม อย่างที่เราไปดูกันเมื่อกี้ Forza โอ้โหพี่ก็จัดเต็มเลยทีเดียวว่าก็คือแต่งได้ทั้งคันน่ะไม่ว่าจะ Forza Xmax หรือ รถรุ่นไหนๆก็เข้ามาได้เนาะไม่ใช่จำกัดแค่
ครับผม
Forza หรือ Xmax ก็สนใจ จะแต่งจะเติมจะซ่อมมีปัญหาอะไรก็แวะเข้ามาให้พี่เขาช่วยดูให้ได้ครับโอเควันนี้ก็ไปแล้วครับแล้วเจอกันใหม่ EP ต่อไป สวัสดีครับ ชิวพี่เขาก็ตัดนะเห็นไหมเนี่ยโอ้โห มันเป็นงานสร้างเป็นรถต้นแบบเลยคันนี้ แนวซิ่งเลย หล่อมากๆดูกันอีกรอบหนึ่ง แถมให้ อยากดูงานพี่เขาตัด เดี๋ยวพี่เขาจะไปหุ้มคาร์บอนใหม่มันก็จะปิดรอยพวกนี้ไปนะ